เจาะลึกกลยุทธ์การตลาดท่องเที่ยวนะครับ โดยคุณชัยรัตน์อัศวางกุลนะครับ กรรมการผู้จัดการบริษัทวิทอินดีไซน์จำกัด และเจ้าของปิงปิงนคราบูติคโฮเทลแอนด์สปานะครับผม ประวัติของท่านสักเล็กน้อยนะครับ ตอนนี้ท่านเป็นอนอกจากท่านเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทปิงนครา บริษัทวิทอินดีไซน์แล้ว ท่านยังเป็นที่ปรึกษาหอการค้าจังหวัดเชียงใหม่ กรรมการบริหารบริษัท ที พี เอ็น Flagpec จำกัด กรรมการผู้จัดการบริษัท ผู้บริหารบริษัทกลางเวียงการพิมพ์จำกัดนะครับ และบรรณาธิการบริหารสำนักพิมพ์วิทอินบุ๊กครับผม ซึ่งโรงแรมของท่านนะครับ ก็ยังได้รับรางวัล Thailand Boutique Award ปี สองพันสิบ ที่จัดขึ้นโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย และล่าสุดกับรางวัล พี เอ็ม Creative Award นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาโอกาสนี้ผมขอเรียนเชิญ คุณชัยรัตน์อัศวางกูลนะครับ น่าจะพร้อมแล้ว เชิญด้านบนเวทีได้เลยครับ
สวัสดีครับ ได้ยินเสียงดีนะฮะข้างหลังนะครับเพราะปกติแล้วผมนั่งบรรยายไม่ค่อยได้ เพราะแสงแสงจะส่องหน้ามาก <coughs> อันที่จริงที่ตอนได้รับการทาบทามจากทางแบรนด์เอจนะฮะก็คิดอยู่เหมือนกันว่าจะมาดีหรือเปล่า เนื่องจากที่บอกว่าผมเป็นเจ้าของโรงแรมเนี่ยเป็นเจ้าของโรงแรมได้แค่ ปีครึ่งแค่นั้นเองนะครับเพราะฉะนั้น มือใหม่กว่าท่านมากไม่ทราบในนี้มีใครเป็นเจ้าของโรงแรมบ้างครับ หมายถึงว่าทำโรงแรมดีกว่าเป็นเป็น hotelier ช่วยกรุณายกมือขึ้นหน่อยครับ ประมาณสิบนะฮะ ทัวร์ล่ะครับ tour operator เป็น tour agency มีไหมครับ หนึ่งนะฮะ ประมาณสาม นอกนั้นล่ะครับ ขอสัมภาษณ์หน่อย นอกนั้นทำอะไรครับ อยู่ในวงการ ถ้าโรงแรมทัวร์ อะไรอีกครับ สถานสปาสปาสปากี่ท่านครับ สปากี่ท่านหนึ่ง อะไรอีกล่ะ ร้านอาหารโอเคร้านอาหารกี่ท่านครับร้านอาหาร หนึ่ง โอเค ที่ที่จะพูดในวันนี้เนี่ยจะค่อนข้างจะกว้างๆนะครับเป็นภาพรวมในเรื่องของการทำตลาด ช่วงต้นผมจะพูดถึงทฤษฎี จะเป็นเรื่องของทฤษฎีการตลาดเล็กน้อยนะครับไม่ต้องไม่ต้องตื่นเต้นอะไรมาก เพราะว่าผมไม่ใช่เป็นอาจารย์อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเรื่องทฤษฎีก็คงแตะนิดๆหน่อยๆหลังจากนั้นเราก็จะคุยกันเรื่องเกี่ยวกับว่า เรื่องของแบรนด์อาจจะซ้ำของอาจารย์สอนนิดนึงเพียงแต่ว่า ของผมจะเป็นแบรนด์ที่ผมเอาแนวคิด ที่ผมได้รับจากเพื่อนนะฮะที่เขาเรียกว่า brand genetic เนี่ย เอามาเล่าให้ฟัง เหตุผลที่มาเล่าให้ฟังเพราะว่าผมใช้แบรนด์ Genetic นั้นเนี่ย เป็นต้นแบบ ในการทำแบรนด์ปิงนครา ซึ่งช่วงสุดท้ายผมก็จะเล่าว่าตอนผมทำโรงแรมปิงนคราเนี่ยผมทำแบรนด์ ยังไงทำเองผมถึงเรียกว่าเป็นถ้าดูในใน outline ที่ผมส่งมาให้เนี่ยผมเรียกเป็น sufficient marketing คือ marketing แบบพอเพียงนะฮะคือไม่มีปัญญาจ้างว่างั้นเถอะ ไม่มีปัญญาจ้างคนอื่นเขาก็เลยทำ marketing กันเอง ลองทำกันดูนะฮะแล้วก็เราใช้ทฤษฎีที่เราเรียนเรียนมาเนี่ยหรือว่าที่เพื่อนฝูงเล่าเล่าสู่กันฟังหรือว่าฟังคลาสอย่างนี้ผมก็ไปฟังเหมือนพวกท่านนะนะฮะ ก็ไปฟังเหมือนกันจับอะไรได้ก็เอามาผสมรวมๆกันเลยเรียกเป็นว่าเป็น marketing แบบพอเพียงคือทำเองจ้างเอง เดี๋ยวผมขอ test เสียงก่อนนะฮะ ขอเสียงดังอีกนิดหนึ่งไหมฮะผมจะได้ฟังเสียงข้างหลัง เห็นไม่ค่อยชัดนะฮะ รู้สึกหน้าจอเห็นไม่ค่อยชัดด้วยว่ะ ใครเคยได้ดูใครเคยได้ดูเอ่ออันนี้บ้างครับดูที่ไหนครับ อะไรนะฮะ ดูในหนังเหรอครับ เรื่องอะไรนะฮะ มอเลรูชอ่าฮะเอ่ออันนี้ ครับภาพไม่ค่อยชัด เหตุผลที่ผมเอาเรื่องนี้มาให้ดูเนี่ยนะครับ เพราะว่า เอ่อเดี๋ยวเราจะคุยกันเรื่อง Blue Ocean แล้ว รายการนี้เขาแสดงกันที่ลาสเวกัสอยู่ และ successful มาก เดี๋ยวเราค่อยเดี๋ยวอย่าเพิ่งเปิดเผยดีกว่าเราค่อยๆไปทีละหน่อย Marketing Strategy นะครับ ที่บอกว่าจะต้องเริ่มเรื่องของ เริ่มเรื่องเริ่มเรื่อง ทฤษฎีเล็กน้อยก็เพราะว่า ในก่อนที่จะทำอะไรก็ตามเนี่ย เราต้องมีแนวคิดในการที่จะทำตลาดว่าเราจะไปทางไหนเราจะทำอะไรนะครับ เอา Marketing หนึ่งศูนย์หนึ่ง เลย เบื้องต้นเลยเบื้องต้นของ Marketing เลย เมื่อปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ Michael Porter ดังมากนะฮะ รู้สึกเราเคย เราเคยจ้างมาเนี่ยราคาเป็นหลายล้านบาทมาจ้างมาพูด เพราะตอนหลัง ไมเคิลพอร์เตอร์เขาเขียนหนังสือเกี่ยวกับเรื่องเรื่อง competitive advantage คือความได้เปรียบในการแข่งขัน ตอนแรกก็แข่งขันในเรื่องของแค่ธุรกิจ ตอนหลังไมเคิลพอร์เตอร์เขาถึงขั้นระดับ การแข่งขันของประเทศของชาตินะฮะ เพราะนั้นเขาจะบรรยายในระดับ ประเทศเลย ไมเคิลพอร์เตอร์บอกว่าอะไร ง่ายๆเลยในเรื่องของการทำ marketing มีแค่ว่า หนึ่ง ถ้าคุณจะขายของเนี่ยคุณจะต้องมี คุณจะเลือก คุณควรจะเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง เท่านั้น คือหนึ่ง ราคาคือ cost advantage นะสอง คือ ดีไซน์หรือความต่างความที่ไม่เหมือนชาวบ้านเขาหรือ differentiation advantage ไอ้ตรงนี้ผมมีอยู่ใน outline ซึ่งสรุปให้ฟังนะฮะท่านก็ฟังไปสนุกสนุกไม่มีอะไรหรอกฮะทฤษฎีง่ายๆทุกคนรู้ใช่ไหมฮะคุณจะขายของได้คุณจะขายของชนะเขาได้เนี่ย หนึ่งคุณต้องมีอะไร ของถูก ของถูกยังไงก็ขายได้ใช่ไหมฮะ อันที่สอง มีความต่างของดีทำไมทำไมคนซื้อหลุยส์วิกตอง ทางทางที่ ทางทางที่ ทราบใช่ไหมฮะหลุยส์วิกตองไม่ใช่ไม่ใช่หนังแท้ มีใครทราบมั่งหลุยส์วิกตองเป็นผ้าใบ เคลือบด้วย พี ยู พิมพ์ลาย มี trim หนังแท้นิดหน่อยตรงมือถือมือจับ แค่นั้นเอง แต่คุณซื้อหนังเทียม คุณซื้อหนังเทียมราคาแพงกว่าหนังแท้เพราะอะไรครับ เพราะแบรนด์เพราะมีความต่างเพราะนั้นไมเคิลพอร์เตอร์บอกว่า คุณจะขายของได้เนี่ย หนึ่งคุณจะขายยังไง ทิศทางในการขายของของคุณคุณจะไปอะไรคุณไปราคาถูก หรือคุณจะไป ความแตกต่างจากชาวบ้านเขา นะครับเห็นในนี้ไหมฮะผมผมไปเอารูปมา อันนี้ราคาอันนี้เป็นเซรามิกนะฮะ ผมยังมองแพงบ้านเราถูกกว่านี้เยอะ ที่คั้นน้ำส้ม สามเหรียญเก้าสิบบาท แล้วฟิลิปสตาร์คเคยเห็นนี่ไหมฮะ มีใครเคยเห็นบ้างครับยกมือขึ้น ฟิลิปสตาร์ค คนที่เป็นนักออกแบบจากอิตาลีเป็นจากอิตาลี ดีไซน์ไอ้รูปทรงที่คั้นน้ำส้มอย่างเงี้ย ขายอันนี้ผมเช็คราคาล่าสุดจาก อเมซอน ดอท คอม นะฮะ เก้าสิบหกเหรียญ แถมไม่พอ เวลาคั้นน้ำส้มแล้วกระเด็นโดนตัวอีกต่างหาก ขายได้ยังไงครับเก้าสิบหกเหรียญและขายมาแล้ว ดีไซน์นี้รู้สึกจะเกือบสามสิบปีแล้วนะฮะ ยังขายใน Amazon ตั้งเก้าสิบหกเหรียญ ในขณะที่คุณสามารถซื้อได้เลยอย่างเงี้ยสามเหรียญ เพราะอะไร เพราะนี่ไงฮะ